สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับ สิบ อันดับวันพีชกันอีกเช่นเคย และในวันนี้นะเราจะมาอยู่ในหัวข้อของ สิบ อันดับผลไม้ปีศาจที่ชื่อเนี่ยอาจจะฟังดูกากนะ แต่เวลาใช้จริงเนี่ยโคตรเทพเลย หากใครที่ไม่รู้ความสามารถมาก่อนได้ยินเพียงชื่อนะก็แทบจะไม่อยากกินกันเลยทีเดียว เอาละจะมีผลไม้ปีศาจผลใดกันบ้างเชิญรับชมกันเลยฮะ เริ่มที่ผลแรกครับผลมิล่ามิล่าซึ่งเป็นผลกระจก ฟังดูผิวเผินนะ ถ้าเรากินผลกระจกเข้าไปแล้วคงมีความสามารถเพียงแค่สร้างกระจกขึ้นมาส่อง เราซื้อเองก็ได้ใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องกินผลไม้ปีศาจเพื่อจะมีกระจกเอาไว้ส่องทุกที่หรอก แต่ถ้าว่าผลมิล่ามิล่าเนี่ย มันทำได้มากกว่านั้นนะ ซึ่งคนที่กินเข้าไปก็คือชาร์ลอตบูเล่นะ โดยผลมิล่ามิล่าเนี่ยเป็นผลสายพารามิเซีย มีความสามารถหลักๆก็คือสามารถเข้าไปในกระจกได้ และจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้โดยการเดินทางผ่านกระจกนะ และไปออกอย่างกระจกอีกหนึ่งบาน และคนอื่นยังสามารถเดินทางผ่านกระจกไปได้อีกด้วย เพียงแค่สัมผัสตัวกับผู้ใช้พลัง และผลมิล่ามิล่านี้ยังใช้สะท้อนการโจมตีได้อีกด้วย รวมไปถึงการปลอมตัวนะฮะ จะปลอมสักกี่ร่างก็ได้ฮะ แต่ก็มีจุดอ่อนนะในการปลอมตัวเพราะว่าในการปลอมตัวโดยใช้ผลมิล่ามิล่านั้นจะเหมือนกระจกนะฮะ เพราะว่าเพราะว่าคนที่ถูกปลอมตัวมานั้นจะสลับด้านซ้ายขวานะ เหมือนเราส่องกระจกอยู่ แต่ความโหดที่แท้จริงของผลมิล่ามิล่านี่ก็คือการที่ผู้ใช้สามารถเข้าไปในกระจกได้ หรือว่า Mirror World นั่นเอง ทำให้ผู้ใช้สามารถเดินทางไปไหนก็ได้เพียงแค่มีกระจก ซึ่งดูจากความสามารถของผลมิล่ามิล่าแล้วก็ทำให้ผลนี้มาอยู่ในอันดับที่สิบของเราได้ไม่ยากเย็นนัก ต่อมาอันดับที่เก้า ผลปีศาจผลนี้เป็นสายพารามิเซียเช่นกันนะ และผู้ที่กินผลไม้ปีศาจนี้ก็อยู่ในกลุ่มของหมวกฟางด้วย ซึ่งผลนี้คือผลฮานะฮานะ หรือผลดอกไม้นะ ผู้ที่กินเข้าไปก็คือนิโคโรบิน ซึ่งผลนี้จะทำให้ผู้ใช้นะสามารถงอกหรือแตกส่วนต่างๆของร่างกายออกมาได้ ซึ่งฟังดูชื่อผลปีศาจก็ไม่ค่อยจะน่ากินเท่าไหร่นะ มาดูเป็นผลปีศาจสายโลกสวย เป็นผลปีศาจดอกไม้อาจจะ เสกดอกไม้หรือว่างอกดอกไม้ออกมา ดูสวยงามนะ แต่เวลาใช้จริงแล้วมันไม่ใช่อะเป็นการงอกอวัยวะออกมา ไม่ใช่เพียงแต่ร่างกายตัวเองนะ สามารถงอกมาจากร่างกายของผู้อื่นได้ ดูอย่างตอนเปิดตัวโรบินแรกๆนะ เรียกว่าถ้าไม่เป็นสายโลเกียจริงๆชนะเธอยากอะ โดนจับหักคอแทบทุกคน แต่ผลนี้ก็จะมีจุดอ่อนนะ หากว่าผู้ต่อสู้นั้นมีแรงมากกว่าโรบิน หรือว่าเป็นผู้ใช้ผลไม้ปีศาจสายโลเกียก็จะสู้ด้วยยากลำบากนิดหน่อย ก็เลยยกให้ผลฮานะฮานะนะมาอยู่ในอันดับที่แปด ต่อมาอันดับที่เจ็ด ผลอาวะอาวะ ซึ่งเป็นผลสายพารามิเซียอีกเช่นกัน โดยผลไม้ปีศาจผลนี้ถูกกินโดยหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม ซี พี ไนน์ โดยเธอคนนี้ชื่อว่าเคลิเฟอร์ โดยความสามารถของผลอาวะอาวะนั่นคือ ก็เป็นความสามารถตามตัวนะ เป็นผลฟองสบู่ สามารถเสกฟองสบู่ออกมาได้และ สามารถทำให้ร่างกายของศัตรูนะฮะ ลื่นไหลด้วยการสัมผัสเหมือนไปฟอกกับสบู่ ทำให้ศัตรูนะมีตัวที่ลื่นจนไม่สามารถหยิบจับอะไรได้หรือแม้แต่ยืนได้ และเมื่อเธอไปอยู่ใกล้ๆนะฮะหรือสัมผัสโดนตัวจะทำให้ร่างกายของศัตรูนั้นอ่อนแรง แต่จุดอ่อนก็มีเหมือนกันนะ ก็คือ เหมือนกับธรรมชาติทั่วไปอะที่เราอาบน้ำแล้วฟอกสบู่เราก็จะล้างมันออกด้วยน้ำก็เหมือนกันนะผลสบู่นี้ก็แพ้น้ำเช่นเดียวกัน จึงทำให้นามินะฮะสามารถสู้กับแคลิเฟอร์ได้นั่นเอง โดยผลนี้ก็ดูเผินๆนะฮะเป็นชื่อผลฟองสบู่ก็นะฮะตามชื่อ แต่ว่าความสามารถจริงๆนี่คือสูงมากนะฮะดูอย่างซันจินะฮะโดนฟอกไปทีเดียวไม่สามารถขยับตัวได้เลย แล้วก็นามิก็เกือบจะเสียท่าแล้วนะตอนที่โดนแคลิเฟอร์นั้นจับได้ ผมจึงยกให้ผลนี้มาอยู่ในอันดับที่ แปด ของเรานั่นเอง ต่อมาอันดับที่ เจ็ด ซึ่งตัวนี้มีผลปีศาจที่โกงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ นั่นก็คือจิ้งจอกเงินฟ็อกซี่ ซึ่งเป็นผู้ที่กินผลไม้ปีศาจผลเนโรเนโรเป็นผลสายพารามิเซีย ซึ่งผลปีศาจผลนี้ก็คือผลทำให้เอื่อยเฉื่อยฮะ ซึ่งคนที่โดนลำแสงเอื่อยเฉื่อยนะจะมีอาการเหมือน slow motion นะ ซึ่งใครที่ติดตามวันพีชก็คงรู้กันดีนะว่าผลนี้เป็นยังไง ซึ่งผลนี้นะฟังดูจากชื่อ ถ้าผมไม่รู้ความสามารถผมก็ไม่กินนะผลเอื่อยเฉื่อย ถ้ากินเข้าไปจะเป็นมนุษย์เอื่อยเฉื่อยแบบเอื่อยเฉื่อยด้วยตัวเอง ตัวเองเดินช้าลงงี้หรือเปล่า เป็นผมผมก็ไม่กล้ากินเหมือนกันนะ แต่ความสามารถจริงๆก็คือทำให้คนอื่นนะเอื่อยเฉื่อย ซึ่งในระหว่างที่เอื่อยเฉื่อยเนี่ย เราโจมตีได้เป็นเป็นสิบอะฮะ เรียกว่าถ้าไม่ใช่ลูฟี่ที่อึดขนาดนั้นนะก็คงสู้ยากเหมือนกัน และยิ่งถ้าผู้ใช้นะไม่ใช่ไอ้จิ้งจอกเงินฟ็อกซี่เนี่ยผมคิดว่าผลปีศาจเนี่ยโคตรโกงและโคตรดีด้วย ผมจึงยกให้ผลโนโลโนโลนะฮะมาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของเรา ต่อมาฮะอันดับที่ หก ผลไม้ปีศาจนี้มีชื่อว่าผลโอโตโอโต ซึ่งคนที่กินมันก็คือหนึ่งใน สิบเอ็ดซูเปอร์โนวานะในยุคสมัยเดียวกับลูฟี่ ซึ่งผลโอโตโอโตนี้คือผลเครื่องเสียงฮะหรือเครื่องดนตรี ซึ่งฟังจากชื่อแล้วก็นะ เครื่องดนตรีจะเอาไปสู้ยังไงวะ เอาไปเปิดวงหรือว่าเอาไปจัดการแสดงเออก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าการต่อสู้ของโจรสลัดเนี่ยมันจะเอามาทำไมฮะ แต่ความสามารถจริงๆก็คือตอนที่อาภูนะใช้พลังของเสียงดนตรีของเขาครั้งแรกก็ทำให้ทุกคนถึงกับอึ้งเหมือนกันนะในการโจมตีสายพลเอก ซึ่งการเล่นดนตรีของเขาทำให้พลเรือเอกถึงกับตัวระเบิด ถ้าคนที่โดนโจมตีนะไม่ใช่คีซารุผมคิดว่าก็คงตายไปแล้วนะ แต่ผลปีศาจผลนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยความสามารถอะไรสักเท่าไหร่ แต่แค่เปิดตัวครั้งเดียวก็รู้แล้วว่าผลปีศาจผลนี้มันไม่ได้กระจอกอย่างที่คิดแน่นอน ผมก็เลยยกให้ผลปีศาจผลนี้นะมาอยู่ในอันดับที่ หก ของเรา ต่อมาอันดับที่ ห้า เป็นผลปีศาจที่ยากจะรับมือ ถ้าไม่ใช่ก๊อตของเราจริงๆไม่มีทางรับมือได้อย่างแน่นอน ซึ่งผลปีศาจผลนี้ก็คือผลโฮโลโฮโลนะ ซึ่งคนที่กินผลไม้ปีศาจผลนี้เข้าไปก็คือเพโลนา ซึ่งผลโฮโลโฮโลเนี่ยสามารถสร้างวิญญาณออกมาได้ตามใจชอบ และสามารถถอดจิตตัวเองออกไปได้ด้วยนะฮะ แต่ที่โกงจริงๆของผลนี้ก็คือ ไอ้วิญญาณที่เรียกออกมาเนี่ยทำให้ ผู้ที่ถูกวิญญาณนี้สัมผัสหรือวิ่งผ่านหรือลอยผ่านตัวไปเนี่ยจะทำให้คนนั้นจิตตกฮะแม้แต่ลูฟี่ที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดนะก็ยังหงอยโซโลที่อยากจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกก็ยังหงอยฮะใครโดนไปก็หงอย ยกเว้นอยู่คนเดียวฮะโอ้โหก็อดอุซบของเรานั่นเองที่จะสามารถต่อกรกับเพโลนาของเราได้ ถ้าในตอนทิลเลอร์บาร์กนะไม่มีก็อดอุซบอยู่ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มหมวกฟางป่านนี้จะเป็นยังไงนะ จึงยกให้ ผลโฮโลโฮโลนี้มาอยู่ในอันดับที่ห้าของเรานั่นเอง ต่อมาอันดับที่สี่ ผลปีศาจผลนี้นี่ฟังชื่อแล้วไม่คิดว่าจะมาใช้ในการต่อสู้ได้เลยก็คือผลซักล้างนะซึ่งผลซักล้างนี่คนที่กินเข้าไปก็คือพลเรือโทซึรุซึ่งผลซักล้างหรือผลชำระล้างเนี่ยชื่อว่าผลวชุวชุซึ่งจะทำให้ผู้ที่ถูกสัมผัสนะหมดเรี่ยวหมดแรงนะแล้วมีความใสสะอาดเหมือนกับผ้าที่ถูกตากไว้ใหม่ๆซักเสร็จใหม่ๆนะซึ่งผลปีศาจผลนี้นี่มีความสามารถในการชำระล้างเข้าไปถึงส่วนลึกของจิตใจได้ด้วยนะโอ้โหโหดขนาดนี้ก็ยกให้เป็นอันดับที่สี่ของเราเลยแล้วกัน ต่อมาอันดับที่สาม เป็นผลปีศาจที่คิดว่าเด็กๆน่าจะชอบนะซึ่งเป็นผลที่เกี่ยวข้องกับของเล่นนะชื่อว่าผลโฮบิโฮบิโดยผู้ที่กินเข้าไปก็คือหนึ่งในสมาชิกของดองกิโฮเต้แฟมิลี่นะนั่นก็คือชูก้าฮะ ซึ่งชูก้านี่กินผลโฮบิโฮบิเข้าไปหรือว่าผลของเล่นนะจะสามารถทำให้คนที่เขาสัมผัสกลายเป็นของเล่นซึ่งจริงฟังจากชื่อผลปีศาจนะก็ดู เฮ้ยผลของเล่นว่ะ จะมาผลิตของเล่นขายก็ดูน่าจะ work นี่ฮะกลายเป็นมหาเศรษฐีโดยการผลิตของเล่นขายแต่ความสามารถจริงๆนะโอ้โหโคตรโหดซึ่งผลของเล่นเนี่ยถ้าหากถูกชูก้าจับโดนตัวนะฮะ จะกลายเป็นของเล่นไปและความสามารถในการต่อสู้ก็ลดลงอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วแถมคนที่รู้จักกับคนที่ถูกทำให้กลายเป็นของเล่นเนี่ยยังลืมเข้าไปอีก คือยังไงฮะ คือนอกจากจะถูกทำให้กลายเป็นของเล่นสมรรถภาพในการต่อสู้ลดลงแล้วแถม จะหวังพึ่งใครให้มาช่วยก็ไม่ได้เพราะเขานั้นดันลืมไปกันหมดแล้ว ก็คือเหลือแต่ทางที่ว่าต้องต่อสู้ด้วยตัวเองทำให้ชูก้านั้นสลบด้วยร่างกายที่เป็นของเล่นถือว่าผลปีศาจผลนี้นะโคตรโหดและโคตรโกงซึ่งต่างจากชื่อผลปีศาจมากซึ่งก็อีกอะไรฮะถ้าไม่มีก็อดอุซบของเราทุกอย่างก็คงไม่ราบรื่นขนาดนี้ผมจึงยกให้ผลปีศาจผลนี้มาอยู่ในอันดับที่สามของเรานั่นเอง ต่อมาผลปีศาจอันดับที่สองที่มีความตะมุตะมิมุ้งมิ้งน่ารักชื่อแบบโอ้ผลผลสายแบ๊วฮะ นั่นคือผลนิคิวนิคิวหรือผลปุ่มเนื้อผลปุ่มเนื้อคิดดู ขนาดพวกลูฟี่ได้ฟังตอนแรกยังเฮ้ยผลปุ่มเนื้อว่ะ แต่ความจริงก็คือมันโคตรโหด ซึ่งผู้ที่กินผลนิคิวนิคิวเข้าไปก็คือ คุมะจอมป่าเถื่อนนะ ซึ่งความสามารถของผลนิคิวนิคิวหรือผลปุ่มเนื้อเนี่ยก็คือ สามารถสะท้อนทุกอย่างได้แม้แต่อากาศ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าไอ้ปุ่มเนื้อมันมันทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอนอกจาก จะผลักอากาศไปโจมตีศัตรู ยังสามารถผลักเอาความเจ็บปวดออกมาจากร่างกายได้ด้วย และไหนจะบีบอัดอากาศกลายเป็นระเบิด และที่ช็อกสุดก็คือ สามารถ วาร์ปคนอื่นได้โดยการตบ คือแบบ เฮ้ย <laughs> ปุ่มเนื้อทำได้ขนาดนี้เหรอ และแถมชื่อผลนิคิวนิคิวก็โคตรแบ๊วเลยฮะ ก็เลยยกให้อยู่ในอันดับที่สองของเราเลยแล้วกัน ต่อมาอันดับสุดท้ายซึ่งเป็นอันดับที่หนึ่ง เป็นผลที่ไม่คิดว่ามันจะมีความสามารถขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะผู้ใช้มันเก่งด้วยแหละ ก็เลยทำให้มันมีประสิทธิภาพมากมายขนาดนี้ นั่นก็คือผลด้ายฮะ หรือผลอิโตอิโตะ เป็นผลที่หนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นกินนะฮะ ก็คือดอนกิโฮเต้โดฟามิงโก ซึ่งถ้าพูดชื่อนี้ขึ้นมาก็ อือหือ เออ แม่งโกงจริง ก็ลองคิดดูฮะ ถ้าคุณไม่รู้ความสามารถของมันว่าทำอะไรได้บ้าง หรือไม่เจอโดฟามิงโกเนี่ย คุณจะกินไหมผลด้าย ดูแล้วก็ น่าจะ มีความสามารถที่ อ่ะ ผลด้ายเอาไป combo กับไอ้ผลเย็บปักถักร้อยอ่ะของลีโออ่ะ ที่เอาไว้เย็บอะไรติดกันก็ได้ น่าจะโอเคนะ แต่ความสามารถจริงๆของมันก็คือ อื้อหือ เยอะมาก อ่ะ เริ่มแรกที่สร้างร่างปลอมได้ สามารถตัดได้เกือบทุกอย่างอ่ะ สามารถควบคุมคนได้โดยการใช้เส้นด้าย เจาะลงไปจึ๊ก ควบคุมได้แหละ สามารถสร้างกรงนกที่แม้แต่พวกโซโลก็ฟันไม่ขาด และยังมีผลปีศาจตื่นทำให้ทุกอย่างที่สัมผัสนะฮะ กลายเป็นด้ายขนาดใหญ่มาโจมตีลูฟี่ และที่พีคก็คือสามารถใช้ด้ายในการซ่อมแซมร่างกายตัวเองได้ โอ้โห ด้ายเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างจริงๆฮะ ก็คงไม่ต้องพูดพร่ำสรรพคุณอะไรมากมาย ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยละกันโกงขนาดนี้ โอเคฮะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับ สิบ อันดับของผลไม้ปีศาจที่มีความสามารถที่ต่างจากชื่อที่ได้ยินซะเหลือเกิน นะใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เรา ส่วนใครที่มีความคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะ โอเคฮะ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ